เออสวัสดีเด้อค่ะเด้อวันนี้แม่ Tomyom อยู่บ้านเนาะค่ะเนาะแม่ Tomyom หรือโกลเด้นฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะมื้อนี้อยู่บ้าน มื้อนี้อยู่บ้านหยังฮู้บ่ มาหาเก็บแอปเปิล เนี่ย แอปเปิลอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะเนี่ยกำลังกินเบิ่งเนี่ยมันสุกบ่ อืมฮะ อืม สุกแล้วค่ะสุกแล้ว บ่เปรี้ยวปานใดอืม ก็อันเนาะอืม อืม นี่แอปเปิลอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ อยู่บ้านอยู่สวนเฮาเองเนาะค่ะเนาะ อืม สวนเฮาเอง เนี่ย นะ อืม แซ่บ กินแล้วน้ำลายไหลอืม นั่นแหละพี่น้อง อืม แล้วก็ อืม อมเปรี้ยวนิดๆนะคะเนาะเดี๋ยวให้ภาพเดี๋ยวสิมาเบิ่งดูไอ้หน่วยนี้เด้อ หน่วยนี้เปรี้ยวจี๊ดเป็นวิตามินซีเนาะค่ะเนาะนี่พี่น้อง นี่ เนี่ยอันนี้วิตามินซี อันนี้สุกแล้วนะคะคลิปที่แล้วนะคะคลิปที่แล้วลง ลงบ่ทันสุกอันนี้สุกแล้วค่ะเนี่ยนี่ สุกเนี่ยสุกแล้ว อือ น้ำลายแตกอืออืมก็เปรี้ยวเลยอืม กินมื้อละสามเม็ดได้อพี่น้องเด้อ มื้อละสามเม็ดนะคะ อ่ะ อือ อ้ายเปรี้ยวจี๊ดเลย โคตรเปรี้ยวเลย อือ อ่า ตาสว่างตาสว่าง กินมื้อละสามเม็ดเนาะค่ะ โอ้ยมีอยู่มีอยู่สองต้นทั้งหมดมันมีอยู่สามต้นเป็นตัวผู้ต้นหนึ่งตัวแม่สองต้นเนาะค่ะเนาะนี่ตัวแม่ นี่นี่ตัวแม่ ตัวแม่สองต้น ดกค่ะดก นี่ตัวผู้นะคะตัวผู้มันบ่ออกมันบ่ออกลูกเด้อืมตัวผู้มันบ่ออกหน่อย เดี๋ยวมาเบิ่งแอปเปิลอีกต้นนี้อีกนะ สำนัก อันนี้อืม อันนี้ลูกเชอรี่ค่ะเชอรี่บ่เชอรี่เบิดแล้วค่ะนี่อีกต้นหนึ่ง เนี่ย นี่แอปเปิล อันนี้แอปเปิลเขียวค่ะอืม อันนี้ถ้าสุกแล้วจะกรอบนะคะ อันนี้จะกรอบ กรอบแซ่บนะคะ กรอบอร่อยเลยล่ะนี่เนี่ย คลิปนี้ก็เอามาฝากเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยคลิปนี้ก็เอามาฝากเนาะค่ะเนาะเอามาฝากกันมื้อนี้อยู่มื้อนี้เดี๋ยวก็ไปเฮ็ดงานแต่ว่าก็มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องส่งนะคะ อืม ได้ฮะอืม แซ่บอยู่ Tomyom อืม แล้วเนี่ยกินวิตามินซีบ่ มันเปรี้ยวเด้ลูก มันเปรี้ยวเด้ อืม อ่าฮะ อืม เอาละ แอปเปิลก็แม่บ่ แอปเปิลก็แม่เหรอ เออ กินแอปเปิลก็แม่เฉยเลยอืมอืมเอาไปเลยเอาไปเลย อืม เอาแอปเปิลก็แม่เฉยเลย